สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ VisualGamer นะคะ กลับมาอัปเดตกันต่อกับเหล่าเกมบนเครื่องเล่น Nintendo Switch อันดูน่าสนใจ โดยภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีเหล่าเกมสนุกที่มาจ่อลงบนเครื่องเล่นของปู่นินกันมากมายเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำเหล่าเกมสนุกบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ประจำเดือนกุมภาพันธ์ให้กับสาวกปู่นินได้สนุกกันต่อ ส่วนคลิปนี้จะมีเกมอะไรที่คุณสนใจกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ อันดับที่ ห้า Aragami Shadow Edition ถือว่าเป็นเกมแนว Action Adventure ในมุมมองบุคคลที่ สาม ที่ทางผู้เล่นจะมาสวมบทบาทเป็นนินจาแห่งเงามืดอารากามิ ผู้ที่มีวิชานินจาควบคุมเงา ซึ่งเขาถูกเรียกโดยยามิโกะ หญิงสาวที่ถูกกักขังเอาไว้ในป้อมปราการของเมืองกิวริว โดยทางผู้เล่นจะต้องทำการออกเดินทางผจญภัยไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยเลือด และความลับอันดำมืดเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับอารากามิ สำหรับเกม Aragami Shadow Edition นั้นนะคะ ก็เป็นการมัดรวมเอาเกมภาคหลัก และเกมภาคเสริมอย่าง Aragami Nightfall และ ดี แอล ซี ต่างๆ มาทำการรวมไว้ด้วยกันโดยรูปแบบการเล่นของเกมนี้ก็จะเป็นการลอบสังหารศัตรูไม่ให้รู้ตัว ที่ทางผู้เล่นจะต้องทำการอาศัยความเงียบและเงาตามฉาก เพื่อใช้ในการหลบซ่อนตัวเองนั่นเองค่ะ และหากคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่สนใจก็สามารถหาซื้อมาเล่นได้บนเครื่องเล่น Nintendo Switch ที่มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ในปี สองพันสิบเก้า นี้ค่ะ อันดับที่ สี่ Observer หากคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่เป็นคนที่ชื่นชอบเกมแนวสยองขวัญแล้วแล้วก็ พวกเราก็ขอแนะนำให้เล่นเกมนี้กันกับเกมที่มีชื่อว่า Observer ที่นับว่าเป็นเกมแนวผจญภัยเอาชีวิตรอด อันมีเรื่องราวภายในเกมจะกล่าวถึงประเทศโปแลนด์ในปี สองพันแปดสิบสี่ ที่เหล่าผู้คนในยุคนี้นะคะได้ใช้ชีวิตอย่างไร้ค่า มีทั้งการเสพยาเสพติด เสพติดสื่อระบบ วี อาร์ และการทำประสาทเทียมเพื่อให้ตัวเองนั้นมีความสุขตลอดเวลาโดยทางผู้เล่นนั้นจะได้มาตามติดชีวิตของนายแดเนียล ลาซาสกี้ เจ้าหน้าที่สายสืบด้านประสาทวิทยา ที่วันหนึ่งเขาได้รับข้อความปริศนาจากลูกชายจนนำไปสู่เรื่องราวอันชวนสยองขวัญ และทางผู้เล่นจะต้องช่วยเหลือแดเนียลออกจากสถานการณ์นี้ให้จนได้เองค่ะ สำหรับเกม Observer นั้นก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ในปี สองพันสิบเก้า นี้นะคะ อันดับที่ สาม Evoland Legendary Edition จัดว่าเป็นเกมแนว Action Adventure ที่ว่าด้วยเรื่องราวของวิวัฒนาการเกม อาร์ พี จี ตั้งแต่ยุคสมัย แปด บิตจนถึงยุค สาม มิติ โดยตัวเกมในเวอร์ชัน Legendary Edition นั้นนะคะ ก็จะเป็นการมัดรวมเอาเกมภาคแรก และเกมภาค สอง เข้ามารวมไว้ด้วยกัน และสำหรับเกม Evoland ในภาคแรกนั้น ก็ได้มีการนำเสนอรูปแบบอันเป็นเอกลักษณ์ที่ทางผู้เล่นสามารถทำการปลดล็อกเทคโนโลยีของเกมในยุคอดีตตั้งแต่ภาพกราฟิก ดนตรีประกอบ รวมไปถึง gameplay อีกด้วยค่ะ อีกทั้งในภาค สอง นั้นนะคะ ตัวเกมก็ได้มีการหยิบเอารูปแบบเกมดังในอดีตอย่างเกม Zelda Final Fantasy Super Mario Bomberman และเกมอื่นๆอีกหลายเกมมาใส่ไว้ในเกมนี้ โดยหากคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ต้องการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของเกม เกมนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเกม Evoland Legendary Edition นี้นะคะ ก็จะเปิดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า นี้ด้วยค่ะ อันดับที่สอง Farm Together นับว่าเป็นเกมแนว Simulation ที่ทางผู้เล่นจะมาสวมบทบาทเป็นเกษตรกรชาวไร่ ที่ในตัวเกมนี้ก็มีจุดเด่นในเรื่องของการ customize ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ทรงผม เสื้อผ้าของเหล่าตัวละคร รวมไปถึงรถแทรกเตอร์คู่ใจที่ใช้สำหรับการเก็บเกี่ยวอีกด้วยค่ะ หากพูดถึงระบบการเล่นภายในเกม Farm Together นะคะ เกมนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ทางผู้เล่นสามารถทำการออกแบบฟาร์มของตัวเองได้ตามต้องการ โดยทางผู้เล่นสามารถทำการเลือกปลูกพืชผัก ผลไม้ และทำการปศุสัตว์ได้ นอกจากนี้ผู้เล่นก็ยังสามารถทำการตกแต่งฟาร์มของตัวเองได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนน ทำการสร้างรั้ว เสาไฟ และอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายที่ให้ทางผู้เล่นทำการตกแต่งสวนให้ดูอลังการ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ทางผู้เล่นก็สามารถทำการปลดล็อกจากเลเวล และทำการฟาร์มเงินที่ได้จากการเก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์มาทำการแลกอุปกรณ์เหล่านี้ได้ค่ะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบเกมแนวปลูกผักทำสวนอยู่แล้วแล้วก็ เกมนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวค่ะซึ่งตัวเกม Farm Together นี้นะคะ ก็จะวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า นี้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง City of Brass มาถึงเกมสุดท้ายกันนะคะ กับเกมใน Action เอฟ พี เอส ที่ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นผู้กล้า และต้องทำการออกผจญภัยไปในโลกอาหรับเวทมนต์ ซึ่งตัวเกมนี้ก็ได้มีการเสนอความแปลกใหม่ที่ทางผู้เล่นจะได้ใช้ดาบและแส้เป็นอาวุธ โดยอาวุธดาบนี้ก็มีความสามารถไว้ใช้ในการฟาดฟันเหล่าศัตรู หรือใช้ในการป้องกันการโจมตี ส่วนอาวุธแส้นั้นก็จะใช้สำหรับการปลดล็อกอาวุธของศัตรู ทำการฟาดฟันกล่อง ขโมยของในเมือง รวมไปถึงการทำให้ติดสถานะสตันอีกด้วยค่ะและสำหรับอาวุธภายในเกมนี้ ทางผู้เล่นสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ตามสถานการณ์ โดยเหล่าศัตรูภายในเกมนี้ค่อนข้างจะมีลักษณะเฉพาะตัวค่ะ อีกทั้งเกมนะคะ ทางผู้เล่นจะต้องทำการอาศัยการสังเกตที่ดีเพื่อหาวิธีการจัดการพวกมัน และนอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีรายละเอียดภายในเมืองที่เต็มไปด้วยปริศนาที่ทางผู้เล่นสามารถทำการปลดล็อก เพื่อทำการรับพลังมาเสริมความแกร่งให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะคะสำหรับเกม City of Brass นั้นนะคะ ก็จะมีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า นี้ค่ะ และในวันนี้พวกเราก็ได้มาแนะนำเหล่าเกมสำหรับเครื่องเล่น Nintendo Switch ที่น่าสนใจในเดือนนี้กันไปแล้วนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และทำการกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจพร้อมกับติดตามรับชมคลิปใหม่ๆพวกเรากันได้ที่ช่องของเราเลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ